โอ๊ยทำไมหมู่บ้านนี้มืดแบบนี้ ไฟฟ้าก็เข้าไม่ถึง มืดแบบนี้ไม่ได้แล้ว ประชาชนจะอยู่ยังไงเนี่ย ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนางฟ้าหาตัวช่วยดีกว่า ตัวนี้นะคะ เป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์หัวเสาค่ะ สามารถ ติดแสงสว่างได้ทุกจุดที่เราต้องการเลยนะคะ เพราะว่า มันเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นแผงโซลาร์เซลล์เล็กๆนะคะ เพื่อไว้รับพลังงานแสงอาทิตย์ ตอนกลางคืนก็จะทำให้มีแสงสว่างออกมานะคะ ในหลอดตัวนี้นะคะ มันจะมีอยู่สองแสงนะคะ ตัวนี้เป็นแสงเหลืองแล้วก็แสงสีขาวค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาแสงสว่างเหมือนกับนางฟ้าอยู่ตอนนี้นะคะ เข้ามาช็อปที่ โกลบอลเฮาส์ สาขาพังโคนของเราได้เลยนะคะ หรือว่าจะช็อปออนไลน์ก็ได้นะคะ เราสามารถจัดส่งให้คุณลูกค้าถึงบ้านเลยค่ะ โคมไฟโซลาร์เซลล์ ติดหัวเสาตัวนี้นะคะคุณลูกค้า วันนี้ราคาถูกมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่จะทุบราคาให้กับคุณลูกค้าที่กำลังชมรายการนางฟ้าทุบราคาอยู่ตอนนี้นะคะ นางฟ้าทุบราคาให้เลยค่ะ สองร้อย บาทนะคะ เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสินค้าที่นางฟ้านำมาทุบราคาให้กับคุณลูกค้าในวันนี้ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนที่ชอบและก็สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้เยอะๆนะคะสำหรับวันนี้เวลาของนางฟ้าหมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้าทุกวันพุธเวลาสองทุ่มตรงค่ะโกลบอลเฮาส์แอร์เย็นชอบเพลินเดินสบาย สวัสดีค่ะ